ที่น้องๆได้บรรเลงต่อหน้าท่านคณะกรรมการด้วยเพลงลีลากระทุ่ม2ชั้น รางวัลเข็มฝีมือศรทองลำดับที่ 10 ขอแสดงความยินดีกับ สุภกฤษซุยเหรียญค่ะ ประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนนารีราชบำรุงจังหวัดอุตรดิตถ์ รางวัลเข็มฝีมือศรทองลำดับที่ 9 ขอแสดงความยินดีกับ ปิยพัฒน์แน่ประโคนค่ะ ประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนวัดวังไคร้จังหวัดพิจิตร รางวัลเข็มฝีมือศรทองลำดับที่ 8 มี 2 คนค่ะ รางวัลเข็มฝีมือศรทองลำดับที่ 8 คนแรกขอแสดงความยินดีกับ ณัฐกรแนวคำดีค่ะ ประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนรุ่งนิวัฒน์วิทยาจังหวัดลพบุรี รางวัลเข็มฝีมือศรทองลำดับที่ 8 อีกคนนึงนะคะ ขอแสดงความยินดีกับณภัทรกมลปวโทค่ะ ประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบ้านคลองบัวเอี่ยมแสงโรจน์กรุงเทพมหานคร รางวัลเข็มฝีมือศรทองลำดับที่ 7 ขอแสดงความยินดีกับ มนสิชาเริงโกสุมค่ะ ประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยรามคำแหงวิทยาเขตบางนากรุงเทพมหานคร รางวัลเข็มฝีมือศรทองลำดับที่ 6 ขอแสดงความยินดีกับณพลสันเต็มสินสิริค่ะ ประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนพระยาวิเศษปรีชาสารจังหวัดสิงหเสนีกรุงเทพมหานคร รางวัลเข็มฝีมือศรทองลำดับที่ 5 ขอแสดงความยินดีกับ พัชรพัฒน์เตชะเทียมจันทร์ค่ะ ประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบ้านคลองบัวเอี่ยมแสงโรจน์กรุงเทพมหานคร รางวัลเข็มฝีมือศรทองลำดับที่ 4 ขอแสดงความยินดีกับณัฐนิชามาตะบุญโทค่ะ ประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบ้านกุดเรืออุบลราชธานี เหลือ 3 รายชื่อสุดท้ายค่ะ
น่าจะปีแรกปีที่ผมไม่เห็นน้องยก หรือน้องไม่ยกเลย
สลับที่กันนิดนึงนะคะ ตอนนี้บนเวทีนะคะมี 3 รายชื่อที่ยังไม่ได้ถูกประกาศรางวัลนะคะ 1 คนจาก 3 คนนี้นะคะ จะได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ค่ะ จะได้รับเข็มฝีมือศรทองเกียรติบัตรและทุนการศึกษา 4,000 บาท อีกคนนึงนะคะ จะได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ค่ะ คนนี้นะคะ ผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 จะได้รับเข็มฝีมือศรทองเกียรติบัตรและทุนการศึกษา
เต้น
5,000 บาท และหนึ่งในนั้นค่ะ เป็นผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะสำหรับเครื่องมือซออู้นะคะ ผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะ จะได้รับถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เข็มฝีมือศรทองเกียรติบัตรและทุนการศึกษา 6,000 บาท ขอไมค์ให้น้องหน่อยค่ะ
อืม
พี่จะถามน้องด้วยคำถามเดียวกันเนาะ ถ้าชื่อที่พี่ต้องประกาศ รางวัลชนะเลิศ ไม่ใช่ชื่อน้อง น้องจะเสียใจไหมคะ
ประกวดนางงาม
ถามทุกคนคำถามเดียวกันค่ะ
ไม่ครับ
เพราะ
ได้ที่หนึ่งมาแล้วอะ
โอเค อ่ะ คนต่อไป
ไม่เสียใจเลยครับ เพราะว่าผมทำเต็มที่แล้วครับ
อืม
ไม่เสียใจเหมือนกันค่ะ เพราะเราเป็นที่หนึ่งในใจของเราอยู่แล้วค่ะ
เอ๊ะ
เออนางงาม นางงาม
สามคนนี่ร้ายจริง อ่ะ คำถามเดียวกัน เนื่องจากเหลือ3คนนะคะ พี่อยากให้น้องขอบคุณใครก็ได้ ที่มีส่วนสำคัญ ไม่ว่าน้องจะได้ที่เท่าไหร่ มีคนที่สนับสนุนเรา น้องอยากขอบคุณใครบ้าง อ่ะ
ปลาครับ
ป๊าขอบคุณยังไงอะคะ ป๊าทำกับข้าวอร่อยมาก หรือว่ายังไงคะ
คุยกับป้า
อ่ะ คุยกับป๊าหน่อย
จะร้องไห้ น้องจะร้องไห้แล้ว
ขอบคุณเลย ขอบคุณเลย อ่ะ ขอบคุณยังไงดี
ขออนุญาตพูดแทนได้ไหมคะ
เราเล่นค่ะ
จะร้องไห้
โอ้
น้องจะร้องไห้โอ
เป็น้คำพูดแทนคำพูดนะคะป้า
ย
เป็นแทนคำพูดก็คือน้องซาบซึ้งมากนะคะ พูดไม่ออกเนาะ
คนข้างๆป๊าช่วยดูหน่อยป๊าร้องไห้เปล่า โอ้พี่ขอโทษ อ่ะ ส่งมาให้คนต่อไปเลยค่ะ
แทนคำขอบคุณ
โอเค โอเคอ่ะอยากขอบคุณใครลูก
น้องจะร้องไห้
ก็ขอบคุณครูมิกนะครับ ที่คอยสนับสนุนผม และถ้าไม่มีครูมิกก็ไม่มีผมในวันนี้ครับ แล้วก็ขอบคุณคุณแม่แล้วก็ผู้ปกครองทุกคนที่คอยสนับสนุนและดูแลผมมาตลอดครับ
ก็ขอบคุณครูอ้ำพ่อกับแม่แล้วก็ ญาติๆที่คอยติดตามแล้วก็สนับสนุนหนูอยู่ตลอดค่ะ
โอเคค่ะ ต้องประกาศแล้วนะคะ รางวัลรองชนะเลิศ อันดับ ที่ เท่าไหร่ล่ะ 2ค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2นะคะ จะได้รับเข็มฝีมือศรทองเกียรติบัตรและทุนการศึกษา 4,000 บาท รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2ขอแสดงความยินดีกับ ปุณวิสาธรค่ะ สถานศึกษาที่6โรงเรียนพระยาประเสริฐศรีพราวใสประสานศรีมหาเสนีกรุงเทพมหานคร ใจเย็นเด้อใจเย็นลูกเอ้ย อ่ะเหลือ2คนนะคะ เหลือ2คน เอาไม้ขอไม้หน่อย พี่ให้น้อง เลือกใครสักคนหนึ่งขึ้นมาอยู่กับน้องก็ได้อะ
ใคร
น้องผู้ชายเลือกใครลูก อ่ะน้องผู้หญิงเลือกใครให้น้องผู้หญิงเลือกก่อน
แม่ก็ได้ค่ะ
แม่เอาโอเคน้องผู้หญิงเลือกแม่เชิญแม่นิดนึงค่ะ น้องผู้ชายเลือกใครลูก
อย่าพาแม่ไปแม่กำลังจะเดี๋ยวแม่ร้องไห้ขึ้นมาทำไงล่ะ
ป้าเชิญป้านิดนึงค่ะป้า
ป๊า เดี๋ยวแม่ร้องไห้ขึ้นมาทำไงล่ะ
เชิญป้านิดนึงค่ะ คุณแม่เชิญนิดนึงคุณแม่อยู่ไหมคะอยู่นะคะอ่ะ
อยู่ค่ะอยู่ค่ะ
ขึ้นไปแล้วอ่ะขอเสียงปรบมือให้คุณแม่กับคุณป้านิดนึงนะคะ
โอ้ ย เอ็นดูน้องเหรอ เอาแม่ขึ้นไปเดี๋ยวแม่ก็ร้องไห้แล้ว
ดีจังเลยคุณแม่กับคุณป้าไปถอดรองเท้าให้ด้วยนะคะ โอเค สำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะ เราจะประกาศด้วยการเป่ายิงฉุบนะคะ ไม่ใช่ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นไม่ใช่นะคะ เราอยากฟังเสียงคุณแม่กับคุณป้า อยากฟังไหมอยากฟังไหม อ่ะคุณแม่หรือคุณป้าใครจะพูดก่อน
อ่ะส่งคุณแม่ก่อนแล้วกันเนาะโอ้น้องอยู่นะคะ
เอาคุณแม่ก่อนนะคะอ่ะ คุณแม่ชื่นชมน้องให้ฟังหน่อยค่ะ น้องเป็นไงบ้างคะอยากพูดอะไรกับลูกบ้าง
ก็ คิดว่าหนูคงได้ประสบการณ์นะคะแล้วก็ได้พัฒนาตัวเองได้วิชาความรู้ที่ เราอาจจะ หาในห้องเรียนเราไม่ได้นะคะแล้วก็เป็นทักษะพิเศษที่จะติดตัวหนูไปนะคะจนกระทั่งโตก็ ชื่นชมที่หนู รู้จักแบ่งเวลานะคะแล้วก็มีวินัยในการ ฝึกฝนฝึกซ้อมแล้วก็ตั้งใจ ก็ขอให้หนูพัฒนาตัวเองต่อไป รางวัลที่หนึ่ง มันไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปแต่ว่าวิชาความรู้หนูจะอยู่กับเราตลอดไปค่ะ
โอเค อ่ะคุณฟ้ามีอะไรอยากจะพูดกับ น้องมั้งคะ
ก็ ภายในระยะเวลา1ปีจากปีที่แล้วนะครับก็มีพัฒนาการอย่างเห็นได้ชัดนะครับเนื่องจากว่า มีวินัยในการซ้อมแล้วก็สิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าดีก็คือ ได้ดึงออกมาจาก โทรศัพท์มือถือ <laughs> แล้วก็เกมนะครับมันเป็นช่วงเวลาที่มีเวลาได้ซ้อมวันละชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยทุกวันมันสร้างวินัยให้กับเด็กอะครับ
โอเคค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขออีกคำถามหนึ่งนะคะ ถ้าชื่อที่ตั๊กจะต้องประกาศไม่ใช่ชื่อของน้อง จะเสียใจไหมคะ
ไม่เสียใจครับเพราะ ได้ประสบการณ์ครับแล้วก็จริงๆแล้วอยากบอกว่าในเวทีการแข่งขันเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นเองซึ่งมันไม่ได้ตัดสินทั้งชีวิตว่าเอ้ยคุณเล่นไม่ดีแต่ว่าเป็นช่วงเวลาที่ ดูว่าใครมีสติกว่ากันใครที่จะเล่นสมบูรณ์กว่ากันมากกว่าครับ นะครับมันไม่ได้อาจจะตัดสินเพราะว่าในต่อไปอีกในอนาคตเราอาจจะเป็นคนที่สีซาวเพราะขึ้นพัฒนาขึ้นก็ได้นะครับ
โอเคค่ะขอฟังคุณแม่หน่อยถ้าไม่เป็นชื่อน้องที่ถูกประกาศ จะเสียใจไหมคะ
ไม่เลยค่ะเพราะว่า มันเป็นอย่างที่ครูแบ๊วบอกคือมันคือช่วงเวลาหนึ่งที่วัดกันแค่ไม่กี่นาที นะเราใช้เวลาในการต่อเพลงฝึกซ้อมนานกว่านั้นหลายเดือนหรือบางคนอาจจะเป็นปี ในการพัฒนาตัวเองนั้นรางวัลเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่การวัดผลแค่ช่วงเวลาหนึ่งนะคะก็ คิดว่าสิ่งที่ได้คือเราได้ยอมรับความจริงข้อผิดพลาดแล้วก็ได้มาเห็นมาดูคนอื่นๆว่าเขาเป็นยังไงเราก็ได้พัฒนาตัวเองได้เปิดโลกของตัวเองในด้านดนตรีค่ะ ขอบคุณ
โอเคค่ะต้องประกาศแล้วนะคะก่อนที่จะประกาศนะคะเราจะ ปกติเราจะให้น้องที่รอฟังผลเล่นจับมือกันนะคะแต่ว่าเราเอาคุณพ่อเอาป๊ามาแล้วเราเอาแม่มาแล้วนะคะเราให้น้องหันหน้าเข้าหาป๊านะคะ เราจะให้แม่หันหน้าเข้าหาป๊าก็ไม่ได้นะคะแม่หันหน้าเข้าหาน้องนะคะอ่ะ ในกล้องไลฟ์ภาพสวยงามไหมคะไหนขอเช็คนิดนึงนะคะจะต้องประกาศแล้วผลจะเข้ก็เสร็จแล้วด้วยนะคะจะเข้รอแป๊บนึงนะคะ เวลาที่จะต้องประกาศแล้วค่ะ ผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศเครื่องมือซออู้ประถมศึกษานะคะจะได้รับถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาเข็มฝีมือศรทองเกียรติบัตรและทุนการศึกษา 6,000 บาท ในขณะที่อีกคนนึงนะคะจะได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ซึ่งจะได้รับเข็มฝีมือศรทองเกียรติบัตรและทุนการศึกษา 5,000 บาท รางวัลชนะเลิศ ขอแสดงความยินดีกับ คีติกาผลนิโครธค่ะประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะโรงเรียนอนุบาลและประถมสาธิตมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะเษณุโลกและรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1นะคะเดี๋ยวคุณขอบคุณคุณแม่นะคะ ขอบคุณปานะคะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1นะคะ เด็กชายสุพัฒน์รักสินชัยรักษ์ค่ะ ประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชจังหวัดนครศรีธรรมราชประกาศครบเรียบร้อยแล้วค่ะ
เออ